ย้อนหลังกลับเมื่อ 15 ปีที่แล้ว ภาพแห่งวีรบุรุษแห่งท้องถิ่นที่ยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชน จังหวัดกระบี่ ผู้ที่ได้ชื่อว่า มังกรแห่งอันดามัน หรือที่รู้จักกันในนามโกหงวน หรือนายสมศักดิ์ กิติธรกุล ผู้มีแนวคิดที่จะบริหารจัดการท้องถิ่น โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการร่วมคิด ร่วมทำร่วมวางแผน ร่วมตรวจสอบ ร่วมรับผลประโยชน์ร่วมกัน จึงได้มอบหมายให้กองกิจการสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดในขณะนั้น หรือสำนักงานเลขานุการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดในปัจจุบัน ไปขับเคลื่อน ระดมแนวคิดเพื่อจัดตั้งสภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยคัดเลือกตัวแทนจากภาคประชาชน หมู่บ้านละ2 คน และก่อตั้งเป็นสภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ครั้งแรกจำนวน 200 คน เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2551 สภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่จึงได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยมีนายไพโรจน์ บุตรเพียร ประธานสภาประชาคมอำเภอเหนือคลองดำรงตำแหน่งประธานสภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่เป็นคนแรก ต่อมามีนายสมพงษ์ สวัสดิภิรมย์ประธานสภาประชาคมอำเภอเขาพนม เป็นตำแหน่งประธานสภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่เป็นคนถัดมา และปัจจุบันมีนายพยุบุญช่วย เป็นตำแหน่งประธานสภาประชาคมอำเภอเหนือคลอง เป็นประธานสภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่คนปัจจุบัน คณะบริหารของสภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ในระดับอำเภอต่างๆ ประกอบด้วย นายพยุบุญช่วย ประธานสภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และประธานสภาประชาคมอำเภอเหนือคลอง นายธนพลขวัญคง รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และประธานสภาประชาคมอำเภอลำทับ นายสายันทวีรัตน์รองประธานสภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และประธานสภาประชาคมอำเภอเมืองกระบี่ นายดวงอมร มาลาทอง เหรัญยิก สภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และประธานสภาประชาคมอำเภอปลายพระยา นายสราวุธ แสงวิสุทธิ์ ประชาสัมพันธ์ สภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และประธานสภาประชาคมอำเภอคลองท่อม นายสมพงษ์สวัสดิ์พิรม ประชาสัมพันธ์ สภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และประธานสภาประชาคมอำเภอเขาพนม นายอาสันเกื้อชาติ ปฏิคม สภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และประธานสภาประชาคมอำเภอเกาะลันตา นายสมชาติ เนตรสวัย เลขานุการสภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และประธานสภาประชาคมอำเภออ่าวลึก จากวันนั้นจนถึงวันนี้ สภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้รับการกล่าวขานให้เป็นนวัตกรรมท้องถิ่น โดยมีหลายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาศึกษาดูงาน และนำไปเป็นต้นแบบ เพื่อขยายผลให้เกิดสภาประชาคมของแต่ละท้องถิ่น นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลจากหน่วยงานและสถาบันต่างๆ ให้เป็นโครงการที่มีความเป็นเลิศ และล่าสุด องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ได้รับการคัดเลือกเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปีพ.ศ. 2566 ด้านการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย นับเป็นเวลากว่า 15 ปีแล้ว ที่สภาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาท้องถิ่น และเป็นสื่อกลางในการนำข้อมูลทางราชการ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ไปเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนในพื้นที่ของตนเอง รับทราบข้อมูลอย่างรวดเร็วและถูกต้อง และนำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน มาเสนอยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ก่อให้เกิดโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาที่ตรงตามความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง และยังเข้ามามีส่วนร่วมในการรับผลประโยชน์ร่วมกัน คือร่วมกันตรวจสอบการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ โดยเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการในชุดต่างๆ เช่น คณะกรรมการตรวจรับโครงการต่างๆ คณะกรรมการและติดตามประเมินผลโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ดำเนินการ ด้วยหัวใจรักท้องถิ่นบ้านเกิด และมีจิตอาสาของประชาชนสืบไป ภายใต้สโลแกนที่ว่า ประชาคม เสียสละ สามัคคี มีส่วนร่วม เพื่อเคียงข้างการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ตลอดไป